ครั้งแรกนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ผมเคยเจาะเลือดคุณผู้ชม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเจาะมาหลายครั้งแล้ว
อ๋อสบาย
หมายถึงพยาบาลนะคะ เจาะเลือดครั้งแรก
เปลี่ยนคนนะ เฉียบ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PRIMKUNG เฉียบ264ปรบมือครับ ผมชอบกลับไปดูรายการเฉียบเฉียบมากนะคุณผู้ชมมียูทูบเบอร์หลายคนครับที่เขาจะไม่ชอบดูคลิปวิดีโอตัวเองมันจะรู้สึกแบบเขินรู้สึกแปลกๆอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมแต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบดูคลิปตัวเองมากและนี่เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมชอบที่สุดมันตาตึงใจมากคุณผู้ชม EP 193
กูแฟนพันธุ์แท้ถั่วงอกไหม สั่งก๋วยเตี๋ยว 30 กูตักถั่วงอกไป20
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู ไม่รู้ว่าใครลืมไปหรือยัง
เออร้อน
ท็อปเกี๊ยว
เดี๋ยว
เฮ้ยตะโกนแรงเล่าไอ้คนแดกก๋วยเตี๋ยวไม่มีความสุขเลยเฮ้ย
บอกกันนิดนึงเนาะบอกเพื่อนนั่งกินอยู่
มันก็ไม่ออกเลย มันออกร้านได้ปะวะ
ก็เปิดลำโพงด้วยเนาะเบาหน่อยเนาะ
เก็บ
คือ
จะหมดยังวะเกม
น้ำตาไหล
ใกล้หมดยัง อันไม่เอาเลย
เจ๊หมูดิ
ไม่รู้มา
อยากเห็นคนโดนกระทืบจริงเหรอ
เดี๋ยวกูเรียกเก็บตังค์ให้เปล่าพี่ครับหมูไม่สุกครับพี่
โอ้ น้ำตาไหล ผ่านมานานมากคุณผู้ชมเป็นปีแล้วเนาะเราลงกันตั้งแต่18มีนาก็โหปีกว่าแล้วคุณผู้ชม ขึ้นหิ้งอ่ะ เก็บกูคิดถึงมึงว่ะ มาก็สู่รายการเฉียบของเราคุณผู้ชมขออนุญาตดูลิงก์หน่อยคุณผู้ชมวันนี้กลางๆไม่เยอะมากไม่น้อยมากแต่ที่สำคัญชื่นชอบคลิปวิดีโอไหนนะครับผมอย่าลืมเข้าไป follow เข้าไปกดติดตามเจ้าของคลิปวิดีโอด้วยไปโอ้โห เดี๋ยว แล้วคนเรามันจะเป็นจะต้องขี่มอไซค์ไปเหรอฮะ ฮะคือมันมีความจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอปั๊มก็มีห้องน้ำก็มีให้แวะแล้วมึงจะนั่งบนมอไซค์ทำไมวะ แล้วมีน้ำด้วยแล้วมีกดน้ำด้วยคุณผู้ชม เนี่ยฟึบอับอ่ะบิดหน่อยเนี่ย กูว่ามึงพัฒนาผิดจุดแล้วมอไซค์มันต้องไปทำอย่างอื่นแบบเครื่องแรงพัฒนาด้านความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยเฉียบ ผิดจุดแล้วเนี่ย
ครับสาระครับ
เอาอีกแล
ผม้โดนพ่อแม่ไล่
วลุงเอก
เฮ้ย
ออกจากบ้านเพราะผมไม่ตั้งใจเรียนแต่ผมอยากเป็นโฮคาเงะ
ทำไมวะ ไปเป็นกับมึงนะเป็นพ่อกูก็จะถ้ากูเป็นกูกระทืบด้วยนะอันนี้พ่อมึงอะ
FC ครับจากบ้านหนองสลิงกิ้งซื้อมอไซค์ลุงเอครับ นักบอลคนไหนชอบดูการ์ตูนติ๊กแตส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 เอ้าไม่ตอบละไอ้ขวาย
ชอบดูการ์ตูน
เอ้า
เอ้า
กูผิดอีกไอ้ กูก็ฟังมึงอยู่ไง
ลุงครับดาราคนไหน Skibidi Toilet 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 Skibidi
ผมยกให้เป็นโนหนึ่งเลยฮะตอนนี้
Toilet ไอพุงย้วย
เอาไอ้ กูสาเต้นให้มึงไอ้
ลุง ไอแบงค์ผมไม่อยากเรียนแล้วครับผมอยากออกไปหาผลปีศาจแล้วไปชิงวันพีซกับจอมพลอาคาอินุ
ทำไมวะ ไปใช่ไปไอ้เหี้ยมึงไปเดี๋ยวนี้เลย
ลุงเอก
ไม่ต้องเรียนแล้ว
R R R
ผลปีศาจมึงอะ
ลุงเอครับมองกล้องหน่อยครับ เอ้ามองหาลุงหรอครับ
เอาไอ้เด็ก
คางลุงเอมัน signature layer custom soft power on the rock healthy ตอบโจทย์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางอันทะ
งานท้าพ่อมึงอยู่เลย
ลุงเอเป็นคน
ผมอธิบายให้ฟังคนดูอ่ะชอบ donate มาพูดถึงเรื่องคางของลุงเอคือลุงเอคางเขาบุ๋มเข้าไปใช่ไหมคนดูชอบบูลลี่คางลุง
กัมพูชาเกิดที่กรุงพนม
คางอะไรไอ้
ปัจจุบันลุงเอ
คนไอ้คางโปกไอ้เหี้ยมึงบอกกูคางโปกไอ้
ทีมชาติกัมพูชาเดินสายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนัดเยเยกลางป่าชายเลนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอเกิดเมืองตรังเครื่องสี่เหลี่ยมเลี่ยงคุย
โอ้โห มึงมานัดเย่ๆอะไรกลางป่าชายเลน น้องกูสตรีมเกมบอลไอ้น้อง
หัวก็เกินอโลนได้ไง
เย่ๆกลางสนามอะไรกลางป่าชายเลนมึงมานัดเย่ๆกัน
ลุงเคยดู
โอ้โหแล้วคืนหนึ่งเขา stream นะ donate แบบเนี้ยไม่หยุดเลยนะคุณผู้ชมมึงว่างๆแบบอยากหาอะไรบันเทิงให้ชีวิตอุ้ยวันนี้โดนหัวหน้าด่ากับข้าวไม่อร่อยทะเลาะกับแม่นั่งดูลุงเอโอ้โหชีวิตมีความสุขฮะ <laughs> channel YouTube พิมพ์ไปเลยลุงเอคือเจอเลยคนนี้ เฉียบ เฉียบครับต้องให้เครดิตไม่ใช่แค่ลุงเอคนเดียวต้องให้เครดิตคน donate ด้วย <laughs> โอ้โหมึง ไม่อะ
ลุงเอต่อยไอไข่หน่อยครับมันต่อยผม
ภาพการหาอาหารของนกกิ๊กกี
ลุงเคยนึกคุ้มนี้เวลาขับรถแล้วจูดี้แข็งแล้วเอาจูดี้ไปยัดช่องแอร์ให้
พอคุณผู้ชมพอไอ้น้ำตาไหล เฉียบครับพอ โอ้ย วันไหนสาวพยาบาลทิ้ง โทรมาส่องกิ้งเดี๋ยวสาวครูไปหา โลกมันสดใสจริงๆ ตอนกูเรียนไม่เห็นจะมีอย่างนี้เลย เฮ้ยโอ้โหสมัยผมเรียนโอ้โห ไม่มีขาวโบ๊ะไม่มี โหดโหดถือไม้เนี่ยไม่รู้จะตีหรือจะฆ่านักเรียน ไม่มี เฉียบ เนี่ยหรือที่เขาเรียกกันแม่พิมพ์ของชาติมันชื่นอกชื่นใจการที่มีครูอย่างเงี้ยไอเราเป็นนักเรียนเราก็อยากจะเรียนไง <laughs> อยากจะไปโรงเรียนสมัยก่อนอยากไปโรงเรียนไปเจอหญิงผิดสมัยนี่ไปโรงเรียนเพราะอยากจะเจอครู
ประกาศหาเนื้อคู่
ฮะ
ชอบกินเบียร์เที่ยว
ฮะ
งานการไม่ชอบทำ
ฮะ
ชอบเกาะผู้ชายกิน
ฮะฮะ
เจ้าชู้
ฮะ
ไม่เคยทักใครก่อน
ฮะ
ถ้าชอบก็ทักมานะ
ครับ
บุหรี่สูบได้ทั้งวันทั้งคืน
ฮะ
ไม่เคยทักใครก่อน
ครับไม่ทักใครก่อน
ก็เท่านั้นแหละ
ครับ อ่ะทักกันไป <laughs> กูปวดหัวว่ะ ได้คู่ยังครับพอดีเห็นผู้กองต้นกล้าประกาศหาเมียเหมือนกันวันนั้นก็หนักฮะ เฉียบครับตรงนี้เขาหากันอย่างนี้แล้วเนอะเบาเบาเบา
ยืมรถเพื่อนมาปีนฟุตบาท
อุ้ย
ยางฉีก
มันฉีกนะอย่างนี้ต้องเปลี่ยนยางเลยคุณผู้ชม
นิดหน่อย มันคงไม่ว่าหรอกมั้ง
ผมเคยอยาก คือ แม่แผลยางฉีกแม่งเล็กไปเลยฮะ
ปีนฟุตบาท
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่นะปีนฟุตบาทพี่เอาจริงๆนะพี่ไอ้แผลฟุตบาทพี่เนี่ยถ้าเทียบกับสภาพรถเนี่ยพี่ไปปีนแถวไหนวะ แล้วพี่รอดมาได้ไงเนี่ยกูขอดูพระที่คอได้ไหมเนี่ย หนักมากเฉียบ เฉียบครับไอ้แผลนั้นเล็กไม่ต้องเป็นห่วงหรอกโทรหาเพื่อนยังเนี่ย เมื่อผมอยากเป็นนักแสดงแต่ดันติดตลก
ปล่อยผมเดี๋ยวนี้นะอารยา
ผมชอบคนนี้
คุณก็รู้อยู่แก่ใจโอ้รู้ฮะย่าไม่ต้อ้งห้ามผมเลย
รู ฮะ
คุณย่าก็รู้ ว่าอารยา มาอดอัวกับโอดอัว
โอ้ยหัวคืออะไร
เย็นนี้คุณว่างมาดินเนอร์
ดินเนอร์
คุณว่างมาดินเนอร์กับผมไหมครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะรับคุณตั้งแต่ตี 5
รับเช้าจัง
เพื่อจะให้คุณ มา it's okay นี่อันนี้ไม่ได้อยู่ในบท
ฮะ แพ้มากชอบ คุณก็รู้อยู่ อ้นอวยแปลว่าอะไรวะแปลว่าอะไรอะคุณผู้ชมเฉียบ เฉียบคุณจะรั่ววะแต่ละมือแต่ละเด ฮะ เดี๋ยวคือพี่เข้าใจอะว่าพ่อแม่ซื้อเสื้อผ้าให้ลูกเนี่ยเผื่อโตเพราะเด็กเนี่ยมันโตไวแต่ของหนูเนี่ยเขาซื้อเผื่ออะไรวะ มีเวอร์สั้นปกติไหมโอ้มีคุณผู้ชมมี โอ้โหดี มาตามกันเองดี ไม่ต้องเช็คไม่ใช่เด็กใครเวอร์ เฉียบครับเวอร์นะ ต้องถึงพี่ปิมถึงยังค้าอ่าวท้าทายได้ดี ท้าทายนะอีหนู
ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ครับ
ทำอะไร
อ๋อพอดีผมมาซ่อมแอร์ครับ
ซ่อมแอร์ทำไมต้องใส่หน้ากาก
ผมไม่เล็กนะครับ
เดี๋ยว นี่มึงซ่อมกันยังไงเนี่ย น้องเมียพันเอ็กอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ครับ
ทำอะไร
อ๋อพอดีผมมาซ่อมแอร์ครับ
ซ่อมแอร์ทำไมต้องใส่หน้ากาก
ผมไม่เล็กนะครับ
แล้วเสียงร้องดีด้วยนะไม่ใช่อะไรอะ เฉียบ เฮ้ยโพเสียงให้มันน้อยๆหน่อย โพมมสมึงว่าไงโพมมส อย่าให้กูกดเข้าไปแล้วกูกดเข้าไปคนเดียวโพเอาแค่หน้าป่าขึ้น ว้าวดี ดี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 เหลือเกินคุณ ที่ปัดน้ำฝนรุ่นใหม่ ทำไมอ่ะ ฮะ ฮะ คือการมันเสียเหรอ คือ การน่าจะเสียครับแล้ว คือถ้าขับโอ้โหถ้าขับแบบฝนมันตกกันเนอะมันมองไม่เห็นถนนนะคนขับรถรู้กันไงยิ่งถ้าการปัดน้ำฝนมันเสียนี่มันอันตรายคุณผู้ชมแต่ทำอย่างนั้นก็อันตรายอะ แต่เข้าใจอะพี่ก็ต้องใช้ไปก่อนนะเนอะเอ้ยเมื่อยหน่อยนะเพื่อน ก็คนมันรวยอะครับจ้างคนมาปัดน้ำฝนเล่นๆหรือจริงๆแล้วพี่เขาคือประธานบริษัท เฉียบครับต่อแอนิเมชัน อ๋อเขาจะทำจำลองไงเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยคุณผู้ชมผมเคยดูอยู่ test รถ test อะไรเงี้ย อ๋อรถไฟเหรอ ไอ้ฉีกฮะ กูเต็งไว้ว่ารถไฟเครื่องบินโฉบลงมาเลย จะปวดหัวว่ะ เฉียบ
ถ้ากับว่าแสดงว่าข้อนี้ก็คือม้าขาวตัวสีดำ
หอพักกำแพงบาง
แตกแล้วแตกแตกแตกโอ้โห
หลังจาก แตก
ผมบอกว่าพวกพี่ว่าไงนี่มันครั้งแรกของผมนะเฮ้ยแหกหมดแล้วเนี่ย
แหกด้วย
โอ้เข้ามาพร้อมกันผมก็แย่ดิ
แหกหมด
เฮ้ย เฮ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหน้าหลังเหรอ
หน้าหลัง หน้าหลัง หน้าหลังแล้วมีกระแทก
สามคนเหรอ
ทั้งหน้าทั้งหลังคนรับไม่จุกแย่เลยอะ เขาเล่นเกมศัตรูเนี่ยมาทั้งหน้ามาทั้งหลังคือลุมเข้ามาเลยพร้อมกันเลยลุมถึงเลยแล้วพอโดนยิงพี่เขาก็แบบไต่แหลงไงเสียใจ จุกเลย เฉียบ เฉียบ เฉียบครับไอ้กูชอบน้องเขาว่ะ นักนิเทศประจำมนมนคืออะไรอะ มาดูกันได้คุณผู้ชม ปั่นจัด
ตรงต่อไปอีก1 กิโลเมตร
โอ้โห GPS
ฝนตกถนนลื่นโปรดขับรถระมัดระวัง
นี่ ยังต้องตรงไปอีกเหรอ
เลื่อนดีแล้ว ล้อเริ่มฟรีแล้วล่ะนี่
โอ้โห
กรุณาใช้เกียร์ต่ำ
อีกแล้ว
โอ้โห
ชักสิบ่มั่นใจแล้วจากสี่เลนเหลือสองจากสองเหลือหนึ่งแล้ว
โอ้โห โอ้
เฮาต้องมีความเชื่อมั่นในโต
ถอยดีกว่าว่ะ คือหลายๆครั้งนะที่เราหลง GPS หรือ GPS มันพาไปทางลัดทางอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็อย่าไปเชื่อมันมากไหม น่ากลัวมากเฉียบ เฉียบครับน่ากลัวไป
ครับหันซ้ายประกายดาวหันขวาฝ่าพิภพมองตรงตรงบัดซบชิปหาย
บัดซบมึงไอ้ควาย
สี่เหลี่ยมคานซีเคร็ตหน้าซีอุยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
มึงไอ้ทางสิเกตหน้าซีวีเธอ
โอ้ย ลุงครับลุงเคยดูหนังเรื่องเหม็นกึ่งกระหึ่มแอสการ์ดไหมครับ
เหม็นกระดึงกระเหม็นกึ่มกระหึ่มแอดการ์ดเฮียอะไรเพลงหนังเฮียอะไรมึงน้อง
เอาผมขอแนะนำขาใหญ่เมืองอุบลให้ฟังนะครับปรีชาคางโปกรุ่นใหญ่เมืองอุบล
คางโปก
ตัดหัวบนล้าน
มึง โอ้มึงไอปีชาคางโปกอีก
อะไรลุงเออาน้ำผสมพันธุ์มาทาหน้าทำไมครับ
มึงเรียกคำว่าน้ำผสมพันธุ์คิดว่าตานี้ลุงเอขึ้นได้ไหม
ลุงเอลองหายใจแรงๆแล้วตบมือไปด้วยดูครับมีแค่ 10% ที่ทำได้ส่วนคนที่ทำตามอปัญญาอ่อน
ด้วย
ลุงเอเคยไปตกปลาแล้วเหยื่อหมดก็เลยเอาคูอ่อยปลาแทนไหมครับ
เหี้ยอะไรอ่อยปลาน้องมึงอยากกามทีนะ
เมื่อวานนะผมนั่งดูไลฟ์เขาอะกูดูตั้งแต่ต้นยันจบโดยที่ไม่รู้ตัวเลยอะ เฉียบ เฉียบลงหนัง
วันนี้คุณลูกค้ามาดูหนังเรื่องอะไรคะ
มินเนี่ยนมั้งคะ
มินเนี่ยนมั้ง โอ้ชัดขนาดนี้มองนอกโลกยังรู้เลยมาดูโดเรมอนนะ เฉียบ เฉียบครับวันนี้แบบไม่ได้โป้งป้างมากนะคุณผู้ชมมาแบบเรื่อยๆ อุ้ย ทำไมมีอุบัติเหตุเหรอ ตำรวจ เดี๋ยวเขาโบกให้รถหยุดไม่ได้ขอกิฟมีไฟจากมึงนะ <laughs> มึงมั่วมาก ดูดิ พี่รปภเขายังงงเลยเป็นรปภหรือตำรวจเนี่ย ดูดิ พี่เขายังงงเลยว่า อะไรของมึงวะ เฉียบ มึน เห็นเป็นเรื่องเล่น โอ้โห แต่ หน้าที่มันสำคัญนะมัน คือทิ้งไม่ได้ หน้าที่สำคัญจริงๆฝากถึงคุณพ่อคุณแม่อย่าซื้อเผื่อโตเยอะฮะ <laughs> อย่าเผื่อโตเยอะพอเผื่อโตเยอะเนี่ยมันใส่ลำบากเข็มขัดบางครั้งเอาไม่อยู่เหมือนกันนะ <laughs> เฉียบ เฉียบแต่น้องก็คืออยู่ในหน้าที่มันไม่สามารถที่จะแบบ สลัดตรงนี้ไม่ได้ใจเองมันได้วันน้องเสียชีพอย่าเสียสัตว์เสียเข็มขัดอย่ายอมเสียกางเกงในตามนั้นเลยฮะ
เหมือนพระจันทร์กระเทยก็เหมือนราหูพระจันทร์สวยราหูเลยองค์
ผู้ชายก็เหมือนพระจันทร์ ไม่มีอะไรจะบอกน้องนอกจากคำว่าออกออกนะ ผู้ชายก็เหมือนพระจันทร์กระเทยก็เหมือนราหูพระจันทร์สวยราหูก็เลยอมมา เฉียบ เฉียบ เฉียบคม
อันนี้ไฟอะไร
เออแล้วไฟสูงที่จริงใจฟีโน่นี่
อันนี้เปิดไฟอะไร
อ๋อไฟ
ไม่ อันนี้ไฟต่ำเอาเปิดไฟสูง
เดี๋ยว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 เป็ดยังแสบตาเลยฮะ มันสูงอะไรขนาดนั้น ถ้ากูเป็นเป็ดเดินเล่นอยู่เนี่ยนี่แยงเข้ามาในตาเลยนะ ขืนส่องมานานๆเนี่ยตาจะบอดนี่ถ้ามองไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นไฟซีนอนมันแยงเข้ามาในตา เฉียบ เฉียบครับโอ้ยมันมาสูงขนาดนั้นนะ
ศพครับโอ้โหร้อนก็ร้อนมากเลยเนี่ยโอ้โหแต่ก็ไม่เป็นไรครับไวครับบ้านเราดีอย่างพิธีการไม่มากครับกล่าวประวัติความดีก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับแต่บ้านเราดีอย่างเขาไม่กล่าวประวัติความชั่วครับถ้ากล่าวประวัติความชั่วนะวันนึงก็ไม่ได้เผากันจริงไหมนั่น
สุดยอดพิธีกร ถูกทุกข้อครับท่าน อ๋อ อันนี้จริง
บุคคลธรรมดานะครับถ้าระดับผู้นำประเทศของเราถ้าตายอ่ะ
โดยเฉพาะผมเนี่ยจริง
เพื่อนๆว่า อาทิตย์หนึ่งจะได้เผาไหมนะ
โอ้โห
ผมว่าไม่ได้เผาว่ะแต่เอาความชั่วมากล่าวนะ
โอ้ลุงลุง
ไม่ได้เผาว่ะผมว่าเผลอๆเป็นครึ่งเดือนหรือเดือนนึง
ลุงครับ โอ้โหลุงลุงลุง
เพราะว่าความชั่วมันเยอะมากกว่าความดีไงเชื่อไหม
ลุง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 
หรือใครจะปฏิเสธ
ลุงลุงลุงมึงพูดไปเรื่อยเลย เดี๋ยวก็โดนอุ้มหรอก ใจเย็นๆลุง อันนี้ล่าสุดนี่เขาให้ลงทะเบียนแล้วนะ 10,000 wallet อย่าลืมไปลงทะเบียนด้วยก็ตรวจเช็คให้ดีนะครับว่าเราเข้าสิทธิ์ไหมอะไรไหมนะคุณผู้ชมนะเฉียบ เฉียบครับลุงต้องใจเย็นกว่านี้นะ ลุงมันเดือดจังเลย
เจาะเลือดครั้งแรกนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
ผมเคยเจาะเลือดคุณผู้ชม
อ๋อไม่เป็นไรค่ะเจาะมาหลายครั้งแล้ว
อ๋อสบาย
หมายถึงพยาบาลนะคะ เจาะเลือดครั้งแรก
เปลี่ยนคนนะ คุณหมอฮะคุณหมอหรือพยาบาลมีใครว่างไหมฮะใครเคยเจาะเลือดมั้งฮะ โอ้โหนี่ไม่แทงหาเส้นกันเป็นเดือนเลยเนี่ย โอ้โหแล้วมือเนี่ยสั่นเป็นเพจเลย
ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ อ๋อไม่เป็นไรค่ะเจาะมาหลายครั้งแล้ว หมายถึงพยาบาลนะคะ เจาะเลือดครั้งแรก
มึงดูมือพยาบาลเนี่ย สั่นอย่างกับคนอยากเล่า ไอ้ยังกินดีๆว่ะ เฉียบ เฉียบ เฉียบครับ โอ้โห โอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ไม่ลงโอ้โห โอ้มึงกะเอาใจเขาเลยดี โอ้กะเอาใจเขาเต็มที่ โอ้ผู้หญิงนี่เอาผู้หญิงงัดเอา ไหวไหมไหวหรือเปล่าโอ้งัดไม่ขึ้นเลยโอ้งัดไม่ขึ้นแล้วผู้หญิงชนะ คนที่แข็งแรงขนาดนี้ยอมแพ้ให้เธอแล้วนะเหลี่ยมมึงดีนักนะ เฉียบ เฉียบครับอ่ะ part นี้ ไม่ค่อยมีเปรี้ยงปังปรางนะคุณผู้ชมนะไม่เป็นไร part หน้าว่ากันใหม่ชื่นชอบฝากกดไลค์ <laughs> นี่ขนาดไม่มีเปรี้ยงน้ำตากูยังไหลชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องที่สำคัญเลยกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปฮะ